เป็นเมียนายร้อยอย่าใจน้อยไปเลยนะน้อง
9 80 82 83 85 86 87 88
ว่าป่านจะนี้ เมียพี่คง
เรียบพัก ทำความเคารพ ผู้บังคับ หมวดรักษาการแทนผู้บังคับกองร้อย เอา ต้อง ผม นักเรียนนายร้อยอบรมดาบตำรวจชัยสิทธิ์ล้อบุญทวีชัย นำ นักเรียนนายร้อยอบรมกด8จำนวน87นายมาเพื่อทำการทดสอบจิตใจ บัดนี้พร้อมแล้วปั๊บ
เที่ยวบาร์ทุกคืนเที่ยวอาบอบนวดจนดึกดื่น
ระเบียบ พัก
ไปที่ไหน ตัวไม่เคยเที่ยวครั้งเดียว ก็ไม่เคยไป
พี่ๆนะครับแล้วก็ครูฝึก ทุกท่านนะครับก็ ก่อนอื่นก็ ดีใจนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ก็เรียกว่าพี่ๆแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็จบจากโรงเรียนตำรวจภูธร7นครปฐม รุ่นที่41นะครับก็ น่าจะมีรุ่นผมด้วยนะครับอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาศึกษาดูงาน ก็จะมีส่วนของกำลังพลที่ไป ฝึกของ พับก็มีนะครับแต่ว่าก็ เครื่องหมายที่เป็นเกียรติตรงนี้นะครับของนายกเราก็จะเป็นที่ ตอนนี้เป็นหลักสูตรที่ ทุกหน่วยนะครับให้ความสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่า เป็นเครื่องหมายที่ ผู้นำนะครับระดับ ผู้ใหญ่นะให้ความสำคัญ นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยว คุยนอกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่ท่าน มาสัมผัสเองผิวเผินก็อาจจะไม่ทราบมากเท่าไหร่นะครับขั้นตอนการปฏิบัติอะไรต่างๆก็
น้องคงคิดว่าเที่ยวคลับเที่ยวบา
เราก็จะมีของอุตุอะไรต่างๆเดี๋ยว
ร์ ทุกคืนเที่ยวอาบอบนวดจนดึกดื่
คุยรายละเอียดตรงนั้นไปเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นการมาศึกษาดูงานนะครับเพื่อ
น โถ ควันยืนเคยไปที่ไหน
ไปขยายไปประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ
ผัวไม่เคยเที่ยวครั้งเดียว
กำลังพลของท่านนะครับช่วง ของที่ท่านเป็นกำลังท่านก็จะได้
ก็ไม่เคยไป สาบาน
ในอนาคต
ไม่เคยไปเลย ได้แล้ว เมียนายร้อยอย่าใจน้อย เรื่องผัวแม่เจ้าประคุณ ใจว่าผัว ได้แล้ว
มาดูก่อนเนี่ยกล้องดูเลยไม่ต้องกดให้ดูอ่ะ
หน้าอก
แข่งเต็ม
ถอดมา
มันจะบิดในลักษณะแบบนี้ครับบิดในลักษณะแบบนี้ครับสายร่ม ครับ เราจะแก้ไขโดยการกางแขนกางขาแล้วก็สวิงตัวเอาแก้ไขร่มตีเกี่ยวแก้ไขเพื่อให้มันคลายร่มออกในลักษณะแบบนี้เอาพอ ครับเพราะอะไรเพราะเราต้องการบังคับร่มเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขก่อนเพื่อให้บังคับร่มได้ครับ ตอนนี้สมมติว่าลมพัดจากทิศตะวันออก ไปทิศตะวันตก ครับสนามโดดเราอยู่ด้านหน้าคือสถานี ล้มตัว
ภาพออกนอกช่องแล้วมา
2-3 วันความยาวของเดือนที่ออกใบแดงใบเขียวหากขาดสโมสรนิดเดียว
ความยาว
ที่เหลือยกให้ หมดเลย
ความโต ราคาที่เปลี่ยน เส้นละ70,000
น้องคงคิดว่าเที่ยวครับเที่ยวบาร์ทุกคืน ไม่ไปที่ไหน ไม่เคยเที่ยวครั้งเดียว
ใส่มาท้องหน่อยมาท้องหน่อยดูจับ ไล่ไม่ให้
ผู้แต่งตัวนะครับมือคุมศีรษะไว้ เขาเรีย มัดสายไอ้มัด เสิร์ฟได้
อ๋อผมนึกว่าให้โดดหันหน้าอย่างนี้ รอบสองก็วิ่งไปเลย
เร็ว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 เพื่อนรอเร็ว เพื่อนรอ
เฮ้ยมีแล้วมีแล้วมีแล้ว เฮ้ยมี
ทางหลวงทางหลวงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เดี๋ยวก่อนก็ได้ ไม่ต้องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็ว ไม่กล้าไม่กล้าไม่ยังไงไม่กล้า
อย่าปล่อยดิโลกอ่ะ
มีคนหนึ่งโอ้ไม่ยอมโดด มีคนหนึ่งโอ้ไม่ยอมโดด มันคอยอยู่
เดียวที่เหลือยกให้ หมดเลย น้องคงคิดว่าเที่ยวคลับเที่ยวบาร์ทุกคืนเที่ยวอาบอบนวดจนดึกดื่นโถขวัญยืนเคยไปที่ไหน ผัวไม่เคยเที่ยวครั้งเดียวก็ไม่เคยไป สาบานให้น้องก็ได้ที่ไม่เคยไปเลยครั้งเดียว เป็นเมียนายร้อยอย่าใจน้อยคิดเรื่องผัวแม่เจ้าประคุณทูลหัวใช่ว่าผัวหนีเที่ยว อีก2-3 วันเงินเดือนที่ออกใบแดงใบเขียวหักค่าสโมสรนิดเดียวที่เหลือยกให้ หมดเลย